หลังจากมีการปิดแคมป์คนงานที่กรุงเทพมหานครนะครับหลายคนก็กังวลใจครับว่ากลุ่มแรงงานที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะกระจายตัวกลับภูมิลำเนากลับไปยังบ้านเกิดนะครับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเองเนี่ยก็เตรียมมาตรการในการรับมือนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในแต่ละพื้นที่ครับ พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรก่อนเลยนะครับนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรครับลงนามคำสั่งเรื่องของมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ฉบับที่ ยี่สิบแปด ครับโดยมีคำสั่งให้ตั้งจุดตรวจด่านตรวจจุดสกัดเพื่อตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สามสิบ วันใน สี่ จุดครับก็คือด่านตรวจบ้านมะเดื่อชุมพรที่อำเภอโกสัมพีนครครับด่านตรวจสลกบาทนะครับที่อำเภอขานุวรลักษบุรีนะครับด่านตรวจกิโลเมตรที่ ห้าสิบสอง ที่บ้านหนองยางอำเภอไทรงามครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือด่านตรวจบ้านปลักไม้ดำนะฮะที่อำเภอลานกระบือในกรณีพบผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด สิบ จังหวัดก็คือจากกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาครเนี่ยก็ให้ดำเนินการตามมาตรการควบคุมก็คือสังเกตอาการนะครับแยกกักแล้วก็มีการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แนวปฏิบัติที่กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำหนดเอาไว้ครับ
ไปดูกันบ้างกับทางด้านของจังหวัดพิจิตรนะคะ จากเพจสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตลอดจนพื้นที่ควบคุมสูงสุดรวม สิบห้า จังหวัดด้วยกันเนี่ยนะคะ เมื่อเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรแล้วเนี่ยต้องลงทะเบียนผ่านลิงก์ปกป้องพิจิตรโหลดใช้งานแอปพลิเคชันหมอชนะ รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ แล้วก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ หรือตามระยะเวลาที่อยู่จริง โดยแยกกิน แยกนอน แยกของใช้ส่วนตัว ไม่ปะปนกับคนในครอบครัวค่ะ
ขณะที่จังหวัดอุทัยธานีครับนายณรงค์รักร้อยครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีได้ลงนามคำสั่งจังหวัดนะครับเรื่องของการกำหนดมาตรการผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงโดยผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงตามประกาศของจังหวัดเนี่ยจะต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้กักตัวสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันนับตั้งแต่ได้เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดนะครับณที่พำนักของบุคคลนั้นผู้ที่มีความจำเป็นต้องเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีจะต้องมีผลตรวจหรือว่าการสวอปนะครับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วก็เอกสารรับรองการได้รับวัคซีนนะฮะก็
ค่ะ
คือการรับรองของวัคซีนเนี่ยก็คือแบ่งด้วยนะฮะว่าถ้าสมมติว่าผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยฉีดวัคซีน
อืม ซิโนแวค
ซีโนแวคหรือว่าซีโนฟาร์มครบสองเข็มเกินสิบห้าวันหรือได้รับวัคซีนยี่ห้ออื่นอย่างแอสตราเซเนกาไฟเซอร์ โมเดอร์นานะฮะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยหนึ่งเข็มไม่น้อยกว่าสิบสี่วันอันนี้ก็สามารถเข้ามาได้
โมเดอร์นานะ ค่ะตอนนี้ก็คือต้องบอกว่ามีหลายจังหวัดมากนะที่ทำแบบนี้นะคะเป็นมาตรการแบบนี้มาตอนนี้เป็นจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวานนี้เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งมาตรการก็จะออกมาคล้ายๆกันเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า